สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นตัวอย่างการนำไปใช้งานเป็นมอนิเตอร์หรือแทร็กเกอร์ Wi-Fi ออกอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว ไม่ต้องใช้ TNC แล้วก็ไม่ได้ออกวิทยุนะครับ เมื่ออัปโหลดเฟิร์มแวร์เข้าไปครั้งแรกผ่านสาย Data เสร็จแล้ว ให้เข้าไปสู่เมนูตั้งค่าจากโรงงานนะครับ เพื่อเป็นการเคลียร์ config หรือใช้ค่าเริ่มต้นในการทำงานนะครับ โดยการกดปุ่ม Rotary Switch ค้างไว้ 2-3 วินาทีนะครับ ก็จะเข้าสู่เมนูนะครับ แล้วให้เลื่อนไปที่ System นะครับ กดคลิกไป1ครั้งนะครับ ก็จะเห็น Factory Reset นะครับ ตัวนี้คือค่า config ต่างๆจะถูก Reset เป็นค่าเริ่มต้นให้นะครับแต่เรามาที่ Save File Config ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ Reboot เครื่องสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ค่าทั้งหมดเนี่ยทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะถูกใช้ค่าเริ่มต้นที่ผมกำหนดไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เกิด error ขณะที่ใช้งานจริงนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไป config ตามที่เราต้องการใช้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาละทีนี้เรากดค้างเข้าไปเพื่อเข้าไปตั้งค่า config ใหม่นะฮะ หลักๆที่เราจะใช้ในสำหรับเป็น Tracker Wi-Fi นะครับ ให้เข้าไปสู่การเมนู Configuration นะครับ ระดับแรกแน่นอนว่าเราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะฮะ โดยการเข้าไปสู่เมนู Wi-Fi Config นะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ เพื่อเห็นหน้าจอชัดๆครั้งหนึ่ง นี่คือค่าเริ่มต้นที่ตั้งไปให้นะครับ ก็จะ Wi-Fi จะถูกเปิดอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือก็สามารถใช้ SID แล้วก็ password นี้ได้เลย หรือเลือกเปลี่ยนได้ตามที่เราเตอร์เราตั้งไว้นะครับ ว่าเป็นชื่อเราเตอร์อะไรนะครับ password อะไรนะครับ อันนี้เป็นค่า default ที่ให้ไปนะครับ ส่วนกำลังส่ง 0 dBm ก็ประมาณ 10 มิลลิวัตต์ก็คือเป็นพื้นฐานนะครับ ก็ระยะทางถ้าใช้ในรถก็ 0 dBm ก็พอแล้วนะครับ หรือภายในบ้านในห้องเดียวกันเนี่ย 0 dBm ก็พอแล้วนะครับ ความแรงเหลือเฟือนะครับ จากที่ใช้มานะฮะถ้าไม่ตั้งค่าอะไรก็อยู่ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ กดค้างไว้เพื่อออกจากเมนูนี้นะครับ ถัดมาเป็นเมนู Station Config นะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะเราจะตั้งค่า 2 ค่านี้นะครับ สำหรับ Wi-Fi Tracker เราต้องใช้ 2 ข้อนี้ นี่ไปดูที่ใน Main Station Config ก่อนนะครับ My Call นะครับ นี่เป็น call sign ที่เราต้องการ แสดงบนแผนที่หรือว่าเราส่งไปเป็น call sign ของเรานะครับ การเปลี่ยนก็คือ เรากดคลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าเป็น cursor ไปอยู่ที่ตัวสุดท้ายนะครับ เราต้องการลบกด double click ไป 2 ครั้งนะครับ หนึ่งครั้งก็จะลบ backspace ไป 1 ตัวอักษรนะครับ ลบไปนะฮะ ถึงตัวแรกนะครับเราก็เปลี่ยนใส่ call sign ของเรานี่ ผมก็จะใส่เป็น H Hotel ทีนี้ถ้ามีปัญหานะครับกลับไปเปลี่ยน นะครับ เพราะตอนที่เรากดมัน อาจจะเลื่อนได้นะครับ มือเผลออาจจะไปเผลอหมุนพอดีนะครับ พอเสร็จก็กดหนึ่งครั้งครับ มันก็จะ บันทึกตัวแรกไว้แล้วก็สลับไปตัวที่สองนะครับ แล้วก็หาตัว S นะครับ ฟังเสียงคลิกเอานะครับ ถ้าได้ยินเสียงคลิกก็คือเป็นการกดนะครับ S5 นะครับ เป็นของสายผม Q นะครับ อันนี้ก็จะไปเรียงตามตัวอักษรนะครับ A ถึง Z นะฮะแล้วก็ตัว0ถึง9แล้วก็มีสัญลักษณ์นิดหน่อยนะครับ เมื่อเสร็จตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยกดค้างไว้นะครับ ประมาณ2วินาทีนะครับ มันก็จะออกนะครับ จะเห็นว่าตัวแท็บมันจะออกละ การตั้ง SID เลื่อนไปครับ จะเห็นตัวเครื่องหมายสามเหลี่ยมชี้ลงล่างนะครับ กดหนึ่งครั้งเห็นไหมครับก็จะเปลี่ยน อันนี้ผมจะไปใช้ เป็น tracker แล้วกัน9-9นะครับ กรณีที่ใช้งานเป็น tracker เราติด GPS นะครับ ติ๊ก Smart Beacon นะครับ เมื่อเราติ๊ก2อันนี้นะครับ เมื่อเราติ๊ก2อันนี้ GPS Smart Beacon จะลืมว่า lat long ตรงนี้จะไม่ถูกใช้งานนะครับ มันจะไปใช้ตำแหน่ง GPS แทนนะครับ ไอคอนนี้ไม่ต้องไปเลือกครับ ไม่ถูกใช้นะครับ ไม่ถูกใช้เลย มันจะไปใช้ไอคอนของ Smart Beacon แทนนะครับ โอเค เสร็จแล้ว กด ค้างเพื่อออกนะครับ นี่มาเข้าสู่เมนู Smart Beacon จากเมื่อกี้นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เมื่อเราติ๊ก Smart Beacon ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ Complete ตัวนี้ยังไม่ได้ถูกใช้นะครับ ไม่เป็นไรจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ไม่มีผลนะครับ เพราะยังไงก็ยังไม่ถูก complete อยู่แล้ว Altitude นะครับสมมติเราจะส่ง altitude ไปด้วยความสูงนะครับ cross speed เราส่งด้วยนะครับ ก็คือความเร็วแล้วก็ทิศทางนะครับ ส่งไปในแพ็กเกจ ด้วยนะฮะ ความเร็วรถโอเคสมมติผมวิ่งสัก รถผมวิ่งเร็วไม่เกิน100กิโลเมตรนะครับ อย่างนี้ นะครับ ความถี่ในการส่ง ช่วงเวลาในการส่งถี่สุดนะครับนี้ตัวนี้15วินาทีผมอยากให้มันส่งทีๆก็เหลือสัก10นี่ไม่เกิน10วินาทีนะครับ เกิน10วินาทีนะครับไม่ ความถี่ในการส่งคือเร็วสุดคือ10วินาทีนะครับ มุมเลี้ยวองศา angle นะครับ ก็คือตอนที่เราเข้าโค้งอะไรพวกนี้ฮะสมมติถ้าเราเข้าโค้งเกิน25องศาเนี่ยครับ มันก็จะถูกส่งนะครับ เกิดที่ก็ส่งโอเค เอาเป็นว่าผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน มาที่ไอคอน สัญลักษณ์ขณะที่รถวิ่ง เป็นสัญลักษณ์อะไรนะครับคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวอักษรนะครับ อักษร กดคลิกอีกทีหนึ่งมันก็จะสลับไปเป็น table นะครับ มีเรือมีอะไรดี ผมหารถแล้วกัน ผมหารถตัวนี้ รถวิวอ เดี๋ยวนะผมหา รถกระบะได้ละ จากนั้นกดค้างนะครับ ออกมานะครับ แล้วก็ไปดูขณะที่รถวิ่งนะครับ สังเกตตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวบนเป็น table นะครับ ตัวล่างเป็นสัญลักษณ์นะครับ ตัวอักษรที่เราจะไปใส่ในแพ็กเกจได้ เพื่อ จะถามว่ามันคืออะไรนะครับ ข้างบนตัวอักษรด้านขวานะครับ สังเกตดูนะครับพอเราคลิกเข้าไปเปลี่ยนใช่ไหมฮะเราคลิกเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวว่า table มันเปลี่ยนนะครับเนี่ย table slash นะครับ table backslash นะครับ อีกทีหนึ่งนี่คือ table ของตัวอักษรนะครับ ตัวอักษร A ได้ A ถึง Z นะครับ ทีนี้เราขณะที่ หยุด รถหยุดเป็นอะไรสมมติ ผมเอาตัว อะไรอ่ะ ผมอยากได้ตัว ตัว P ตัว P ครับตัว P เราชอบใช้ตัว P กัน อยู่ใน table ไหมนี่ไหมนะ ผมก็จำภาพ table ไม่ได้ อ่ะสงสัยอาจจะไม่อยู่ ไม่เป็นไรอยู่ table อื่น มีรถ ขณะรถหยุดนะครับ ขณะหยุดเคลื่อนที่นะฮะเราใช้รถนี่เอาตัวนี้ก็ได้ นี่ครับรูปรถหยุดเคลื่อนที่นะครับโอเคเราใช้ตัวนี้นะครับ กดค้างไว้ ออกแล้วนะครับ เพียงเท่านี้ครับในการใช้ตั้งค่า Smart Beacon นะครับ Smart Beacon มีแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นขณะที่เราเคลื่อนที่ก็จะใช้ไอคอนนี้นะครับขณะที่รถวิ่งด้วยความเร็วนะครับขณะที่รถหยุดนะครับ ก็จะใช้ ภาพนี้เป็นไอคอนภาพนี้นะครับ กดค้างออก นะครับ เอาละ ถัดมาเป็น เซิร์ฟเวอร์ที่เราจะต้องเชื่อมต่อแน่นอนครับ ว่า เราใช้งานเป็น tracker Wi-Fi นะครับ เราต้องเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ครับ อินเทอร์เน็ตเซิร์ฟเวอร์ครับ เข้าไป เซิร์ฟเวอร์ชื่อเซิร์ฟเวอร์อันนี้ default มาก็คือ aps.dpss.com เซิร์ฟเวอร์ผมเองนะครับ port ก็ 14580 นะครับ default ไว้ให้ละ ส่วนเราจะรับจากใครมามอนิเตอร์บ้างนะครับ รับจากใครมามอนิเตอร์บ้าง ตัวนี้ เราสามารถพิมพ์เข้าไปเองได้นะครับ ตัวนี้สั่งพิมพ์เข้าไปเองได้ หรือใช้ตัวช่วยตัวนี้นะครับ ตัวช่วยนะครับ อันนี้ default ผมให้มาเป็นB slash hs star slash e 2 star ก็คือ prefix ของคนไทยทั้งหมดนะครับ ทุก packet นะครับ B ทุก packet เข้ามาในเครื่องของเรานะครับ วรรคด้วย M50 ก็คือรัศมี สถานี ไม่เกิน 50 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมี packet ของสถานีที่ ภายใน 50 กิโลเมตรของเราเนี่ย จะถูกส่งกรองเข้ามานะครับ กรณีนี้ ทีนี้ ฟิลเตอร์นี้มันอาจจะไม่ได้ใช้ถูกไม่ถูกฟิลเตอร์ขณะใช้งาน กับสถานีที่ไม่ได้ส่งพิกัดนะครับนี่ต้องระวังนิดนึง นี่ใช้ได้กับสถานีที่ส่งพิกัดมานะครับ พวกที่ไม่ส่งพิกัดอย่างเช่นโทรมาตรตรวจอากาศบางสถานีนะครับ status อะไรพวกนี้ฮะพวกนี้ไม่มีพิกัด แล้วฟิลเตอร์นี้ก็คือตัว M50 นี่ไม่มีผลอะไรนะฮะ มันก็จะหลุดออกมานะครับสมมติผมใช้ default แล้วกัน ค่านี้นะครับ ถ้ามีสถานีแจ้งสถานีมาก็คือเกิน 50 กิโลเมตรก็ถูกฟิลเตอร์ทิ้งไป นะครับ ไม่มานะครับ กดออกนะครับ จากที่เรากรองข้อมูลวิ่งเข้ามาหาเครื่องเราแล้วเนี่ยก็ไปดูว่า ในมอนิเตอร์เราจะแสดงผลออกหน้าจอเนี่ย ต้องการแสดงข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ไปที่มอนิเตอร์นะครับ อันดับแรก TNC เราไม่มีครับ อันนี้เราโหมดนี้เราปิด TNC นะครับปิด TNC เราไม่มีติ๊กไปได้เลย iNet นะครับ มาจากข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตไหมใช่ครับเพราะเราเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์อยู่เราใช้ผ่าน Wi-Fi นะครับรับข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแน่นอนนะครับ status ข้อความเราต้องการแสดงไหมบอกว่าไม่เอาดีกว่า มันรกหน้าจอนะครับเพราะบางทีเราก็ไม่อยากจะไปดูของเพื่อนครับ ตัวอากาศต้องการแสดงด้วยไหมสมมติ50 กิโลเมตรอยากรู้สภาพอากาศด้วยโอเคครับ เผื่อเราจะรู้สภาพอากาศ รอบตัวเราด้วยว่า อากาศเป็นเช่นไรนะครับ ดูสถานการณ์ตัวนี้ตัวอากาศจาก รอบๆบ้านเราหรือรอบๆรถเรานะครับ เอาติ๊กด้วยTLM โทรมาตรนะครับ โทรมาตรเราอาจจะส่งพวก ข้อมูล เกี่ยวกับการรับการส่ง packet ใน Digi หรืออาจจะมีบางคนส่ง PM 2.5 อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้บางทีมันข้อมูลค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ อันนี้ผมก็ติ๊กไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวมัน รกหน้าจอนะครับ Tracker ก็คือ packet ที่มี ตำแหน่งมานะที่ส่งตำแหน่ง ทิศทาง นะครับ ความเร็วนะครับเป็นพวกนี้จะเป็น tracker นะครับ เอาเป็นว่าเอาไว้กันเผื่อจะมีรถวิ่งใกล้เรานะครับ รถเผื่อจะมีรถที่อาจจะจอดอยู่หรือวิ่งอยู่ใกล้ๆเรานะครับเอา tracker นะครับ message ข้อความเอาไหมเอาไว้แล้วก่อนแล้วกันเพราะไม่ค่อยมีคนส่งเท่าไหร่ เผื่อมีคนคุยกันอยู่นะเราจะได้รู้ว่าคุยอะไรกันนะครับ move ก็คือสถานีที่มีการเคลื่อนที่อยู่นะครับอย่างเช่นเครื่องบินรถเรือพวกนี้ครับที่มีการเคลื่อนที่อยู่นะครับสถานีเคลื่อนที่อยู่ เป็นสัมพันธ์กับ tracker นิดนึงนะครับ แต่ถ้าสถานีที่ ถ้าเราติ๊กออกเนี่ย ถ้าเราติ๊กออกนะครับ ถ้าเราติ๊กออก แบบนี้นะครับมันก็จะถูกฟิลเตอร์ สถานีรถก็จะไม่มีผลที่มีการเคลื่อนที่นะครับมันก็จะมีแค่มาหมดเลยนะครับ เป็นสำคัญตรงนี้ตรงว่าเราต้องใช้สลับกันนะครับเมื่อถ้าเราติ๊ก move มันอย่างเดียวแล้วเราไปติ๊กเอา tracker ออกนะครับ แบบนี้ มันก็จะเห็นได้ tracker ที่มีการเคลื่อนที่นะครับหรือรถที่เคลื่อนที่อยู่รถที่จอดอยู่จะไม่เห็นนะครับ นี้ผมต้องการรถที่จอดด้วยนะครับและเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ก็เอาด้วยทั้งสองอย่างนะครับ สถานี station คือสถานีที่มีการส่งพิกัดนะครับ ที่มีการส่งพิกัดถ้าเราติ๊กออกก็คือสถานีที่ไม่ส่งพิกัดมันก็จะไม่ถูกแสดงนะครับ Delay นะครับ อันนี้ผมต้องการให้มัน delay บนหน้าจอเนี่ยสัก 2 วินาทีก่อนที่จะไป packet อื่นนะครับไปหรือก่อนที่มันจะไปสถานีอื่นรายงานสถานีอื่น หรือหลุดออกไปที่หน้าจอหลักนะครับ เอา 2 วินาทีนะครับ หรือใครต้องการก็เปลี่ยนไปนะอาจจะ1วินาทีหรือ 5 วินาทีอะไรเนี่ยก็แล้วแต่นะ อันนี้ distance ระยะทางนะครับ ก็ อันนี้กรองอีกชั้นหนึ่งนะครับว่าอ๋อ packet ที่ส่งมาเนี่ยระยะทางของสถานีจาก เราไปหาสถานีที่ส่งเข้ามาเนี่ย ไม่เกิน 50 กิโลเมตรนะ ก็คือให้มันแสดง ถ้าเกินก็คือฟิลเตอร์ทิ้งนะครับ โอเค เอาแบบนี้ตามนี้นะครับ แล้วกดออก เมื่อเราติดตั้งค่า config เบื้องต้นแล้วเนี่ยโอเคกดออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ไปที่ปกติแล้วเมนู 2 เมนูเราไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว แต่ไม่มีอยู่นิดนึงนะครับใน TNC setting นะครับ ให้กดเข้าไป ใน TNC config นะครับ เพราะว่าค่า default มันถูกใช้งานอยู่เห็นไหมครับ ให้ไปปิดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเปิดเครื่องมาเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปหา TNC ว่ามีไหมอะไรเงี้ยนี่บอกมาเลยว่าไม่มีนะครับ จะได้ไม่ต้องมาสนใจกับโหมด TNC อีกนะครับ โอเคออกแล้วหลุดออกเลยครับ ที่เหลือพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานในฟังก์ชันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ใช้ TNC เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ System นะครับ ไปที่ Save นะครับ จากนั้น Reboot หนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้ครับ เป็นอันเสร็จครับ เมื่อ GPS มานะครับ ลองเลื่อนไปดูนะครับ GPS มาแล้วนะครับ นี่คือข้อมูลมีการส่งละ ไอคอนมีการส่งออกไปนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลมีการรายงานออกมาเห็นไหมครับว่ามีการรายงานจาก Internet Server มาตามที่เราฟิลเตอร์ไว้นะครับ เนี่ยระยะทางจะไม่เกิน 50 กิโลเมตรนะครับ เราก็มีตัวอากาศ มีสถานีเคลื่อนที่ มีอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า status จะไม่มีนะครับ หรือว่า อะไรโทรมาตรก็จะไม่ถูกแสดงมาทันทีนะครับ แต่เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็คือเมื่อเขาสามารถเข้าไปดูใน ตอนนี้ก็คือเราสามารถหมุนเข้าไปดูได้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับนี่คือ status นะครับ สามารถแสดงได้เหมือนกันนะครับ แสดงได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ถูกแสดงขึ้นทันทีเท่านั้นเองนะครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้ แต่การแสดงขึ้นทันทีคือตามที่ฟิลเตอร์ที่เรากำหนดไว้นะครับ การตั้งค่าเบื้องต้นสำหรับการใช้งาน tracker ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ